สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับฮอดแล้ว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 นี่ครับ ตลาดพงศิริ ตำบลโคกสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี่เฮาเล่นอยู่สูงเนินครับไปพักแรมอยู่คืนหนึ่งครับ คนอันเนี้ยครับ180,000ครับ มาฮอดนี่ครับ เฮาเดินทางระยะทาง130กว่ากิโลครับเกือบ140นี่ครับ มาฮอดเห็นละป๊าดลานปูนอีพออีแม่
รถไม่อยู่ข้างหลังอ่ะ
ห้องน้ำก็มีครับสะดวกสบายโอ้ยบางเนี่ย โพดโพดบักม่วงบักแตง ลานปูนโอ้ยอลังการงานสร้าง ห้องน้ำโอ้ยยังหรู นี่ครับพี่น้อง ลานอย่างกว้างเลยพี่น้องโอ้ยโพดโพดบักม่วงบักแตง ห้องน้ำมัน ห้องน้ำแล้วมันสุดยอดไปแล้ว นี่ครับพี่น้องอู้ยลานกว้างครับพี่น้อง ทีมงานเบื้องหลังเขาก็เดินทางมาบางส่วนแล้วครับ กว้างขวางครับโอ้ยมาโพดพวกม่วงบักแตงทีนี้ สวัสดีครับ ลานไหนครับเราเล่น สาวน้อยตั้งลานตรงไหนครับ โอ้โหพี่น้องโพดพวกม่วงบักแตงเนี่ยกว้าง ลานปูนอย่างดี
ห้องน้ำสะอาด
ห้องน้ำสะอาดพื้นที่บนล่ม จุคนได้เป็นหมื่นบอกไปเลยครับ มาเลยครับพี่น้องพงศิรินะครับหน้าตลาดพงศิริ
ใช่ครับ
เบิ่งเอาเลยพี่น้อง คืนนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
189 บาทครับ
189 189 บาทด้วยพี่น้อง ทำไมมี89ล่ะครับ
ไม่ทราบเหมือนกันทางทีมงานเขาจัดครับผมให้ทีมงานมาดูแล
อ๋อ 189 บาทเนาะ โอ้โห
นี่ครับเวทีตั้งแต่เสาไฟฟ้าหลัง
หันหน้าไปทางทิศไหนครับ
หันหน้าออกถนนเลยครับ
อย่างนี้เลยแหละครับโอ้โหพี่น้อง จุคนได้เป็นหมื่นหมดเลยอ่ะบอกง่ายๆแล้ว
ที่จอดรถด้านหลังมีหมดเลย
นี่นะครับสิ่งที่ลานที่หมอลำชอบคือแบบนี้ครับ ถามว่าดีคือมันเรียบสบายครับแต่ถามว่าข้อเสียคือ <laughs> เหมือนเตาอบนิดนึงแต่ก็ยังดีกว่าฝนครับ นี่ครับพี่น้อง ตลาดพงศิรินะ
เริ่มเส้นนี้ อันนี้หน้าไปเส้นนี้
บอกทีมพี่บอกพี่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
บอกเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้เขาอยู่ฝั่งนี้
ได้ฝั่งนี้
เจ้าหันดากเลย
บ่
โอ้พี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลอันนี้ครับ นี่ครับ
เอาทางเดินเส้นนี้
ประมาณ
ออกลำโพงจะอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับผม ประมาณนี้แหละเดินมาเลยเส้นเนี้ย โอเคโอเค นี่ครับพี่น้อง โอ้ ตลาดพงศิริครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้เล่นอยู่สูงเนิน เดินทางมาไม่ไกลครับพี่น้อง เอา นี่ครับ ส่วนรถครัวกับมาห่อนแล้วครับ <laughs> รถครัวครับ <laughs> โอ้ย โอ้ รถครัว แม่ หนุ่ยสู้ๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง
ฮอดไส พื้นที่เฮาฮอดไส
รถครัวครับ ตอนนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ เอาเบิ่งครับ รถครัว <laughs> เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน ต้องเบิ่งก่อน จะฝ่าลงเพื่อน ลำโพงเขาตั้งนี่มาล่ะ บัดนี้รถครัวมันสิแม่นมาล่ะ แต่เพิ่นให้ลองเบิ่งก่อน สอบถามมันเบิ่งดีๆ โอ้ นี่ครับ หน้าเวทีถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับ เส้นนี้นะครับ
คือตรงสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ หน้าเวทีให้ตรงนี้ โอเค
จะให้ลำโพงอยู่ตรงนี้ เพราะจะกั้นมิก
โอเคครับ ได้ประมาณนี้ โอเค
ฝั่งนู้นจะมีร้านค้าอีก 13 ร้าน
โอเคครับ ประมาณนี้แหละ อ๋อ พี่น้อง จั่งว่ากัน เมื่อกี้ขอบคุณ FC นะครับเด้อ เอากาแฟมาให้สองแก้ว แล้วขนม ขอบคุณหลายๆ ครับ FC จากสระบุรีเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่จะเป็นบริษัทขนส่ง ห้องน้ำกว้างใหญ่ครับคุณครับ ฟังพื้นที่ครับ สะดวกสบาย กว้างขวางครับ นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับบอกเลยครับ นี่ครับรถลำโพงตรงนี้ครับบอกเขาเลยครับ นี่ครับรถลำโพงมาแล้วครับบอกเลยครับว่าจอดตรงไหน ให้สุดประมาณไหนครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สถานที่กว้างขวาง สวัสดีครับ รายงานเรียบร้อยยังครับ รายงานหรือไป
กำลัง
ว่าเดี๋ยวนี้ว่าธรรมดาเนาะ ขึ้นหัวข้อนี่ขนาดผมยังมาพัดน่าสนใจแต่
นี่
ตรงปกด้วย
อาจารย์เอ้ามันต้องตรง
ไม่ตรงไม่ได้นะครับ
เดี๋ยว อาจารย์แม่นนั่นคนนั้นบอกที่คุย
แมน
เดี๋ยวเอิ้น
กับเพิ่นว่าเป็นคุยกับเจ้าเลยเนี่ย
บอกคุยแล้วใช่ไหม
ไปบอกเพิ่นอีกรอบที่ล่ะ ก็บอกเพิ่นที่ล่ะครับ แมนแมน เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ ซื้อมาจากไหนน่าใส่จริงๆใส่ทำงานเลยดีเลยเนี่ย
อยู่ตลาดนั่นเนี่ยอย่างก็ล่ะจำซื้อไว้แล้ว
โอ้
ไว้ใส่ให้งานใส่ไว้ให้งานของไปข้างนอก
เพื่อ
พกโทรศัพท์แน่พอแบงค์แน่ไปก็แล้วขี้ข้านหอบไปไม่เวลาไป
กระเป๋า
กระเป๋าก็มีให้ขี้ข้านไทย ถึงรถก็สองใบ แซงที่สบายว่า เมื่อวานนี้เขาก็ถามเนี่ย
อ้าวเต้า พาบังนะเต้า สวัสดีเต้าเบิร์ด พักบ้างนะเต้าเบิร์ด หมู่บ้านนี่ดีดมา12คลิป <laughs> สถานที่โอเคนะสุดยอดถ้าอย่างเงี้ย ขอทาเลยแหละห้องน้ำก็สะดวกสบายสะอาดดุน รู้ไหมบัตรราคาเท่าไหร่189 บาท
แต่บ่แพง
ก็บ่แพงครับตามยุคนี้
สมัยนี้เขาของมันแพงกว่า
ครับนี่ครับเบิ่งส่งสิ ค่าสถานที่ก็บ่แม่นถือๆเลยเบิ่งส่งนี่ นี่ครับ โอ้เพจฮอตดีก็มาแล้วตัวนี้รถบ้านตัวนี้เนาะหูเลยนี่ครับเอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าจังคอนใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเหมาตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ให้ทะยานเข้าสู่ 80,000 เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า เพิ่นมาเอาไปเรียบร้อยแล้ว เพิ่นมาเอาไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็บ่เป็นหยัง สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ ในงานก็สไตล์ไผสไตล์มันพี่น้อง เบิ่งให้กำลังใจกันตัว ติชมเข้ามาพี่น้อง ติพ่อกอบ่าวตุ้ยน้อมรับทุกคำติชมเหมือนเดิมครับเนาะ เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
มื้อเช้าเลยขี่รถหาหม่องกันซักผ้าบ่มีเลย ว่าสิไปหยอดเหรียญจักเลย เอา 30 บาท